สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนี่แหละทุกคนเนาะวันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนพาเพื่อนๆเข้ามา ใส่ปุ๋ยทุกคนวันนี้เนาะ ทุเรียนของเราก็ ใบ ใบเริ่มแก่แล้วเนี่ย เนี่ยใบแก่แล้วทุกคน เนี่ยแก่แล้วแต่ว่า ได้ใบไม่สวยนะคะเนื่องจากว่าเราเป็น เขาเรียกว่า เป็นโรคทุเรียนเราเป็นโรคเป็นโรคทำไม่ทันฉีดยาไม่ทันนะคะทุกคน พวกแมลงทั้งหลายแหล่หรือว่าคุณแม่แมลงคุณลูกแมลงก็เลยมานอนกินมานอนใช้อยู่ในทุเรียนใบทุเรียนก็เลยไม่สวยทุกคนเนาะ วันนี้เราจะมาเติมปุ๋ย ให้กับเขาก็คือใบเราแก่แล้วเราก็จะมาเอาใบใหม่ก็คือเราก็มาใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะทุกคนก็คือ เราจะ สะสมอาหารเขาหรือว่าต้องการให้เขาแตกใบอ่อนอีกรอบหนึ่ง แตกใบอ่อนอีกรอบหนึ่งก็คือเราจะ หลังจากที่ได้ใบอ่อนอีกรอบต่อไปนี้เราก็จะ ทำการแบบให้ ขอขอลูกเขาอ่ะให้เขาออกลูกเนาะทุกคนก็คือปีนี้ ต้นไหนที่มันสมบูรณ์หรือว่าต้นไหนที่มัน ได้ กินอาหารเพียงพอเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะมีโอกาส ให้ลูกเรานะทุกคนให้ลูกทุเรียนให้แก่เราเนาะทุกคนเราก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็ต้องการเอาใบเขา เนาะทุกคนก็ วันนี้แม่น้องติมกับพาเพื่อนๆมามาดูก็มาใส่นะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เราก็ พามาดูค่ะ ใบทุเรียนเป็นอย่างนี้ค่ะ โรคนี้ก็น่ากลัวนะคะโรคนี้ โรคแบบ น่ากลัวสุดๆนะคะเป็นโรคที่ทำไม่ทันนะคะโรคที่ฉีดยาไม่ทัน ก็ทุเรียนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนาะโรคอื่นยังไม่เท่าไหร่นะคะโรคอื่นแต่โรคทำไม่ทันนี่น่ากลัวสุดๆเลย ก็ทำไปทุกคน เราอย่างน้อยอ่ะมันก็ แล้วก็ ถ้าต้นไม่ตายเนาะ เราก็เอา ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วก็ บำรุงใหม่เขาก็จะออก ใบมาให้เราใหม่เนาะ ก็ยังไม่สายทุกคนแต่ว่ามันจะเสียโอกาสแค่นั้น หลังจากที่เรา โคกประมาณนี้ทุกคนเราจะมีทุเรียนอยู่สองต้นนะทุกคนเนาะต่อเปาหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเปาเนาะ เราก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะทุกคน สองถึงสามกำมือประมาณนั้นนะคะโรยๆเนาะ โรยรอบๆโคกของเขา หลังจากที่ว่าเราให้ปุ๋ยไปแล้วเราก็อย่าลืมนะทุกคนปัจจัยหนึ่งก็คือ เป็นสิ่งที่ลำเลียงอาหารขึ้นสู่จากต้นเขาก็คือเราให้ปุ๋ยแล้วเราก็อย่าลืมให้น้ำนะคะ ทุกคน มันจะเป็นการที่เราส่งน้ำส่งปุ๋ยขึ้นไปลำต้นของเขาค่ะว่าเราให้ปุ๋ยและเราไม่ให้น้ำก็เขาก็ไม่สามารถจะลำเลียงอาหารไปสู่ต้นเขาได้นะทุกคนเขาก็จะไม่ได้กินเลยปุ๋ยของเราเนาะนี่ ก็คือ ก็จะมาใส่วันนี้ก็คือ หลังจากที่ข้าวฝนไม่ตกแล้วเราก็จะมา ให้น้ำทุกคน ให้น้ำก็ครึ่งชั่วโมง เนาะน้ำแบบกระจายให้เต็มที่ครึ่งชั่วโมงก็ให้สามวันติดติดกันก็ได้นะคะ ทุกคน เนี่ย ลำต้นของเขาก็ ใหญ่แล้วทุกคน แบบนี้มันก็สามารถที่จะมีลูกให้เราได้ทุกคนเนี่ยเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกทุกคน แปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเราปลูกไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบต้น เรามาลุ้นด้วยกันว่า ปีนี้เราจะ ทำลูกเขาได้กี่ลูก ต่อต้นเนาะระหว่าง เราไม่ได้เน้นนะคะ ทุกคนปีนี้เราไม่ได้เน้นแบบให้มากมายเนาะถ้าถึงว่าเขาจะออกมาเยอะต้นหนึ่งสมมติ ต้นหนึ่งสามสี่สิบลูก เราก็อย่าเอาไว้เยอะ เราก็อย่าเพิ่งโลภมาก เพราะว่าเขาเพิ่งจะหัดมีลูกปีแรก เราเอาเขาไว้เยอะๆ ปีหน้าต่อไปเราอาจจะไม่ เขาอาจจะไม่อยู่กับเรา เราเอาไว้สัก สามถึงสี่ลูก พอประมาณ แต่ถ้าเป็นเซียนทุเรียนของเขาที่เขาทำเก่งๆนะทุกคนกับเราก็ไม่ได้พาดพิงถึงเขาเนาะเขาก็เอาไว้เยอะๆ แต่ฉะนั้นคือเขา พร้อมแรงงานพร้อมเนาะเขาพร้อมจะ อันนั้นตลอด แต่เรานี่ก็คือ เป็น มือสมัครเล่นอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เซียนทุเรียนเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ นี่ อ่ะ น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยทุกคน ก็ตามที่แม่น้องไอติมบอกไปนั่นแหละ ก็ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้น้ำ เนาะเป็ดน้ำมันจะเป็นตัวที่ลำเลียง ปุ๋ยขึ้นสู่ลำต้น ให้เขาได้รับประทานนะคะ ทุกคนเนาะ เหมือนคนเราก็ยังกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินน้ำอะค่ะ มันก็เส้นกันแหละทุกคนเนาะ ก็วันนี้แม่น้องไอติมก็ ก็ไม่ได้มา มีภาษาการอะไรมากมายนะทุกคน ก็แค่มาใส่ปุ๋ย ทุเรียนใบแก่แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ ให้ใบเขาแตกอ่อนมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เราก็ แตกอ่อนมารอบใหม่อีกเราก็ค่อยบำรุงอีกสูตรสูตรหนึ่งเนาะ เขาบอกตอนนี้เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงก็สูตรหนึ่งมันเป็นสูตรอะไรนะคะ ไม่บอกหรอกสูตรเสมอค่ะ <laughs> ไม่บอกนะคะ แต่เป็นสูตรเสมอนะคะ หลังจากที่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเราลงไปแล้วเขาแตกอ่อนแล้ว แบบเช้านี้คุณพ่อน้องไอติม เขามาพ่นยาแล้วทุกคนมาพ่นยาป้องกัน หนอนแต่ว่าทันไหมคะ ไม่ทันค่ะ ก็ยังดีเนาะ แล้วก็ป้องกัน หลายเพราะว่า แมงแมลงนี้มันไม่ได้มีแบบเดียวนะคะทุกคน มันมีถึงหนอนกินใบ มีเพี้ยไผ่เพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้โอ้โหมันมันเยอะค่ะ เป็นหนอนลำต้นหนอนกินลำต้น แล้วก็เป็นหนอนกินใบ แมลงปีกแข็ง โอ้หลายเรื่องทุกคนนับแล้วก็ นี่แต่จะมาลุมลุมกัดนะคะ แต่เราก็ต้องป้องกันนะคะ ป้องกันแต่ว่ายาหนึ่งอย่างนี้เราไม่สามารถจะป้องกันแมลงได้ทุกตัวนะ มันก็แล้วแต่ว่ายาตัวนี้มันจะป้องกันแมลงขนาดไหน แล้วเอายานี้มาป้องกันแมลงตัวนี้ แมลงตัวนี้มันก็ไม่ตาย เพราะว่ามันไม่ใช่นะของเขาเขาไม่กลัวแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนยาเหมือนกันถ้าเราพ่นยาตัวนี้ต่อไป ต่อไปข้างหน้า เราจะพ่นอย่างนี้ มันดื้อค่ะทุกคน เหมือนคนเราอ่ะกินยาเยอะๆ เดี๋ยวก็ยังดื้อยังมึนเลย ก็เหมือนกัน เราก็ต้องเปลี่ยนยาบ่อยๆ เปลี่ยนแมลงชนิดนี้แล้วก็ใส่ชนิดนี้ เนี่ยค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาใส่ปุ๋ย เดี๋ยวแม่น้องไอติมขอตัวไปใส่ปุ๋ยเนาะ อาจจะไม่ได้เห็นแม่น้องไอติมโรยปุ๋ยนะคะ ทุกคน นี่ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สบายดี